มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีกำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวคาสเตลโล ลูเกบากองหลังของแอร์เบ ไลป์ซิก ลูเกบาได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เมื่อปีที่แล้วในเกมกระชับมิตรกับสกอตแลนด์ แต่หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยกลับไปเล่นในทีม U-23 อย่างไรก็ตามผลงานในบุนเดสลีกาส่งผลให้ดาวรุ่งวัย 21 ปีกลายเป็นที่จับตามอง จนถึงตอนนี้ปราการหลังแดนน้ำหอมลงเล่นไปแล้ว 37 นัดให้กับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ แต่เขาเพิ่งจะสามารถยึดตัวจริงกับทีมได้เมื่อไม่นานมานี้ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมา ลูเกบ้าลงเล่นเต็ม 90 นาทีไปถึง 6 จากทั้งหมด 7 นัด จากรายงานของฟุตเมคาโต้ระบุว่ายูไนเต็ดได้จับตาดูลูเกบ้าอย่างใกล้ชิดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและประทับใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น เป็นที่เข้าใจกันว่าเซนเตอร์แบ็กรายนี้มีค่าฉีกสัญญา 70 ล้านยูโรในสัญญาปัจจุบันของเขา แต่ทั้งปีศาจแดงและเชลซีอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจนั้นไม่ต้องการจ่ายเงินมากถึงจำนวนดังกล่าว ทางด้านไลซิกเองก็ไม่ต้องการที่จะลดค่าตัวดังกล่าวลงมา ดังนั้นจึงเป็นที่เชื่อกันว่าในซัมเมอร์ปี 2025 จะเป็นโอกาสที่ดีกว่าสำหรับทั้งยูไนเต็ดและเชลซีในการลุยคว้าตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทีม แฟนๆแมนยูและเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ